ในที่สุดสินะ วันนี้ ฉันก็จะได้มาเป็นนักกล้ามอย่างเต็มตัวแล้วเออจะฮะฮะฮะ วันนี้เราจะมาเป็นนักกล้ามกันหนึ่งวันนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการออกกำลังกายกันเลยดีกว่าโอ้โหดูกล้ามคนนี้ดิ อุ้ยดูกล้ามเขาสิ โอ้ดูพี่คนนี้ก็ยกสิ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องทำตามที่กฎเขาบอกด้วยกันกดตัว E คลิกเมาส์ โอ้ยเป็นการเสริมหน้าอกนั่นเองนะทุกคน โอเคแล้วกดไปเรื่อยๆ โอ้กดเพิ่มได้ด้วย เป็นสองปอนด์ ยกขึ้นมา อือหือทุกคนดูกล้ามผมสิฮะตอนนี้ผมเริ่มมีกล้ามแล้วนะพระอิศวรกำลังจะมีกล้ามฮะ โอเครออีกหลายวันรับเลย เอาตังค์มาทำอะไร เอาตังค์มาทำอะไรเอ่ยไหนลองเดินมาสิ หุ้ย สุ่มไข่นักกล้าม
Wow.
โอ้ นี่ โอ้ยหายากหายากหายาก ต้องยังไงเอานี่สัตว์เลี้ยงโอ้มีแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปทำการออกโอ้ยดูคนนี้ดิ พี่คนนี้มีกล้ามทองคำ เห็นแล้วมีอารมณ์
ใจเย็นพี่
โอ้ยดูพี่คนนี้ดูพี่คนนี้ โอ้โห โอ้พี่คนนี้กล้ามใหญ่จังอะ โอ้ยคนขายของยังมีกล้ามเลย ไม่ได้แล้วทุกคน อืมอันนี้เหมือนเดิม โอเค อุ้ยพื้น รัวเมาส์ไปรัวเมาส์ไปเลยทุกคน รัวเมาส์ไปเลย เพื่อกล้ามอันทรงพลังของพวกเรา ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว นี่สินะผลของการออกกำลังกายเนี่ย ทุกคนฮะตอนนี้ผมมีกล้ามแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาซิกแพคมั้งดีกว่า นี่ฮะซิกแพคเราต้องเดินมาตรงนี้กดตัว E โอเคฮะทุกคน ซิกแพคอีกหนึ่งพันรอบไป อุ้ยเพิ่มขนาด โอ้ยไม่ถึงน้ำหนักหนักเกิน โอ้ หนักเกิน อือหือครั้งที่สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ <laughs> แล้วตอนนี้ฉันก็มีซิกแพคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราต้องทำอะไรฮะทุกคน กล้ามขา กล้ามขา กล้ามขาเราต้องวิ่งฮะทุกคน เอ๊ะ ต้องวิ่ง โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ทำการวิ่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงฮะ เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่วิ่งเสร็จเลยดีกว่า โอ้ มีการสุ่มออร่าด้วยผมเพิ่งรู้ โอ้ยหนึ่งในหกสิบสี่ไม่เอา ขอสุ่มไปเรื่อยๆ อือหือ เราจะต้องสุ่มหาออร่าที่ดีที่สุดสำหรับเรา โอ้โหหนึ่งใน นี่ไงฮะหนึ่งในร้อยห้าสิบเรามีไฟแล้ว เราเริ่มมีไฟในตัวเองแล้วทุกคน โอ้โห ไอ้น้ำเลอะเทอะมาก กดอีก อือหือกดอีก อือหือหนึ่งในสี่ กดอีกฮะ
A few moments later.
โอเคฮะทุกคน หลังจากที่เราสุ่มมาได้สักพักหนึ่งรู้สึกเหมือนว่า เราจะยังไม่ได้ของดีเลยนะฮะ เราได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใช้แค่ไฟแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกต่อดีกว่านะฮะ โอเค เราต้องไปทำอะไรต่อครับโค้ช
ไม่รู้ครับ ผมก็แค่มาตามหน้าที่
เดี๋ยวเราไปยกเวทกันดีกว่า ปะ เรามาต้องระดับนี้แล้ว นี่เลย ยกขึ้นโอ้โหดูคนดูกล้าม ดูคนดูกล้ามผมดิ โอ้โห เฮ้ย คนดูกล้ามดิ โอ้ โอ้กล้ามผมใหญ่มาก <laughs> ไอ้หนู นายต้องสู้ขึ้นมานะ นายจะต้องเก่ง นายจะต้องเป็นนักกล้ามที่ดีที่สุด
<laughs> ได้เลยครับโค้ช
Two thousand years later.
เอาหน่าเจ้าหนู ยังไงนายก็จะมีกล้ามเนื้อที่ดีและสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าฉัน นายสู้หรือไม่สู้
สู้อยู่แล้วแหละ ดูหน้ากูด้วย
อืมยกขึ้นไป ยกขึ้นไป โอเค ยกไปเรื่อยๆ ยกไปเรื่อยๆ กล้ามแขนเราต้องใหญ่ กล้ามแขนเราต้องใหญ่ ใหญ่แน่นอน อือหือ you are the best โอเค โอเค แล้วรับของก่อน รับไปหนึ่ง อือหือ นี่เลยฮะ นี่เลยฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นแผ่นหลังแล้วฮะ เมื่อกี้เรารับแผ่นหลังมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะทุกคน โอเค กดไปเรื่อยๆฮะ เฮ้อโค้ช ตอนนี้ ผมน่ะ เหมือนกับลูกโป่งเลย ฮึโค้ชทำไมกล้ามเล็กจังวะ โอเค เดี๋ยวเราทำอย่างอื่นต่อ อันนี้ อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้น่าจะให้ดันขาแหละ โอเค ดันขา Don't be afraid, it's easy for you โอเค ดันไปเรื่อยๆสอง เราจะต้องมีกล้ามขาที่สวยงามทุกคนฮะ ดันไป อืม Come on come on โอเค โค้ชเราสั่งไม่หยุดเลย เราต้องทำไม่หยุดนะ
Two thousand years later.
เฮ้ย โค้ชเฮ้ย โค้ชจะหนี โค้ชจะหนี มองหน้ากู โค้ชเฮ้ย โอ้โห โค้ช โค้ช อือหือ แล้วคนดูล่ะนายอยากจะมีกล้ามที่แข็งแกร่งแบบฉันหรือเปล่า ถ้านายอยากจะมีเนี่ย นายตามฉันเข้ามา <laughs> โอเคฮะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเกม Noob To Pro นะฮะใน map การออกกำลังกายในวันนี้นั่นเองฮะเป็นไงฮะจากต้นคลิปสุดตอนนี้ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า กล้ามค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากตัวเบ้อเร่อเลยโอเคฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมครั้งหน้าอยากจะให้ผมเล่นเกม Noob To Pro เกมอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ